สุขภาพ สำคัญกว่าเงินทอง อย่าหาเงินทั้งชีวิตมาจ่ายให้หมอ นี่คือคำพูดของ คุณหมอสารัตน์หมอที่รักษาโรคหัวใจให้กับแฟนผมนะแฟนผมทำบอลลูนไปสองเส้นแล้วเส้นเลือดหัวใจตีบ <laughs> ทานง่าย ทานทุกวัน แฟนก็ทานลูกก็ทานทานกันทั้งบ้าน ไอโปรไบโอติกอีก ช่วยให้ตั้งแต่ทานมาหลับดี พอไปหาข้อมูลอ๋อมันช่วยให้เรา มันช่วยให้นอนหลับ มันไปปรับระบบลำไส้ยังไงก็ไม่รู้คุณไปหาข้อมูลมาอ่านเองบน Google อ่ะเยอะแยะ มันช่วยไปปรับมันไปเผาผลาญไอ้พวกไขมันของเสียใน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 ลำไส้เราทิ้ง ไขมันน้ำตาลมันเผาทิ้งเลยมันไปย่อยสลายทิ้งแล้วถ่ายออกมาเป็นอุจจาระ มันก็ไม่เข้าสู่กระแสเลือดพอไม่เข้าสู่กระแสเลือดร่างกายมันต้องใช้น้ำตาลใช้ไขมันใช่ไหมเพื่อเป็นพลังงานมันก็ไปดึงกระแสเออดึงไขมันดึงน้ำตาลในกระแสเลือดมาใช้น้ำตาลลดไขมันลงพุงยุบ ถ่ายง่ายหลับสบายนะ ทางเนี้ย เมื่อก่อนเมื่อก่อนผมนี่มีอาการกรดไหลย้อนใช่ไหมผมก็ซื้อไอ้พวกเนี่ยกรดไหลย้อนมาทาน แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องครับ เจอของเจออะไรนะเนี่ยอยู่กึก โปรไบโอติกของอะโทมี่แก้กรดไหลย้อนได้ด้วยนะครับ ถูกด้วย บางยี่ห้อเฉพาะกรดไหลย้อนซองหนึ่งตั้งสามสี่สิบห้าสิบบาทโคตรแพงแต่อะโทมี่สิบแปดบาทถูกมาก คุณไปดูดิยาแก้กรดไหลย้อนที่ขายในห้างร้านร้านยาทั่วไปอะอะไรค่อนๆกากาค่อนๆอะไรนะ ซองหนึ่งสี่สิบห้าสิบบาทนะครับ อันนี้สิบแปดบาท โปรไบโปรไบโอติกสิบเอ็ดสายสิบเอ็ดสายพันธุ์จากธรรมชาติด้วยนะไอ้น้ำสารเคมีนะครับคุณเอาสารเคมีเข้าร่างกายหรือเอา จุลินทรีย์ธรรมชาติเข้าร่างกายล่ะ อยู่ที่คนเลือกนะฮะ มาแชร์แค่นี้เลยครับสวัสดีครับ